เปื่อยดิ ยามใด ไปแล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหมองสุบอนสุขูทุกคนพี่น้องเอ้ย พอๆกันคือเก่ายามเช้าๆพี่น้องกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่แม่นหม้อหยังพี่น้องหม้อต้มปลา ต้มปลาทูพี่น้องโอ้ยคือฮ้อนแท้ดิ โอ้ยคือฮ้อนแท้
เด้ไม่จับ
คือฮ้อนแท้พี่น้อง นี่มันฮ้อนเฮาก็เฮ็ดสูตรนี่ ยังเฮิงสิฮ้อนบัดนี้ เชียงปุ้ย โพด120พี่น้องเอ้ย นี่ปลาทูเฮาบ่ได้ต้มหลายพี่น้อง5ตัว6ตัว พอดีพอเหมาะพอเจาะพอดีสด นะ กินข้าวเช้านำกันพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆโลด นี่โอ้ยมีแต่ใบบักหูดพี่น้องเอ้ยสรุปต้มใบบักหูดหรือต้มปลาทูพี่น้องนี่ ต้มปลาทูหรือต้มใบบักหูดอันนี้ ยังบ่ได้ซีมใช่ไหมใส่เครื่องปรุงลงเรียบร้อย
คือมั่นใจแท้
แต่บ่ได้ซีม มั่นใจในฝีมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย ทีมก็หน่อยนึงว่าแล้วก็ได้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่ซีมก็ได้ฝีมือข่อยนะ พอดีโลด ต้ม6ตัวพี่น้องปั่นกันพูละ2แม่หนูน้อยกับ2โอ้ย4เลยเนาะเอาไว้ถ้าแม่2นี่ ถ้าแม่บ่อยู่ เพิ่นไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย บอกบ่ให้ไปบ่ให้ไปก็อยากไป อย่าไปให้เพิ่น นี่สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มปลาทู ปะทะ เอา เห็ดไข่ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยปิ้งเห็ดไข่ แล้วก็ซุปเห็ดยาดอนแบ่งให้ ซุปเห็ดขาวบ่
แม่น
ใส่ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย ต้มฝีมือเอ้ยต้มฝีมือ <laughs> ต้มปลาทูฝีมือเอามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันสุขุสุคนสุหมองสุบอนมาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวเช้าน้ำน้องเด้อ แต่ก็ FC เฮาสุขุสุคนพี่น้องเนาะผู้บ่ได้เอ้ยซื้อเอ้ยน้ำผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกอยู่เมืองลาวอยู่หรืออยู่เมืองใดก็ดีพี่น้องเนาะ มุดจอมาแซ่บนำกันพี่น้องสดร้อนยามเช้า เฒ่าแม่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยตื่นมากเลย ถือเสียมกับกระตา ลงห้วยแล้ว บอกว่าอย่าไปก็ย่าแม่เอ้ยยันเมื่อย ก็บ่ฟังพี่น้องเอ้ยยังไงเลย พอนำผู้ดูนี่เฮาก็เมื่อยว่า <laughs> บ่อยากให้ไป ยันเพิ่นเมื่อย อยากไปอันไหนก็ได้ มาพี่น้องมา สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วแต่เช้ากินแต่เช้า ต้มปลาทู กินได้ไหมเนี่ยเอาบ่เกลือ
กินแล้ว
ตะไคร้ ไปให้แม่กันเลย เธอ อีกลวกลิ้นลูกลิ้นอีกเลย แจ่วหมักพริกดิบ ชุบเฮ็ดเนี่ย เอาแบ่งไว้ทางนี้ของเขาแม่
เอาไปทำพริกเอง
ฮะ
เผ็ด
แต่เช้าพริกดิบ ทางนี้ไว้ทางแม่พี่น้องทางนี้เขากิน อันนี้ก็ปิ้งอันนี้ยังบ่หมดอยู่พี่น้องเนาะ คุ้มขนาด ซื้อ 12,000 คุ้มเลย วันไหนแล้วก็หนูน้อยนะ
ตอนแรกมาเอาก็เด้อ
ฟังไว้
ตอนจับแล้วก็เสียยัง
ลงสิไปมื้อนี้แล้วป่ะ มีมักที่ด่าพี่น้องนะ หน่วยงามเลยเนาะ ปลาทู ไปตลาดมื้อนะ ตลาดนัดบ้านเจ้าของ หนูน้อยก็อยากปิ้งปลาทูก็เลยซื้อมา เขายังห่อนนะ ลืมเป่า
กินไม่เห็ด
กินสองเท่าพี่น้องมาเนี่ย ในการยามเช้าอึมครึม งัวก็ยังบ่ได้ลงปล่อยครับ
ถ้ามันมาแจ้ง
ที่แบบเมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าฝนตก เจ้าหน้าแดดออก เจ้าหน้าครึ้ม เจ้าว่าสิ ขาส่งลุงขึ้นรถไปจ้ะ เห็นคลิปลุงครับ มื้อนี้ว่าซั่นมื้ออื่นเช้าเพิ่นเว้านะลงคลิปวัน จะออกเดินทาง มุ่งหน้าไปสู่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย เข้าไปแต่เกิดได้ไงมายังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ย บุญยังบ่ฮอดยอดยังบ่ถึง ไม่รอดไปเห็นได้เถื่อเนาะ ฮะ
สามเทื่อ
สามเถื่อ ไปยังบัดเนี่ย
ทำงาน
เราประสบการณ์ในพังนะ ทำงาน เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียงไปเฮ็ดงาน กรุงเทพก็ได้ไปอยู่สวรรค์ก็ได้เฮ็ดเพิ่นน่ะ ยังบ่ทันได้ลงแต่บักเซ แม่นบ่ เป็นในเมืองหลวงเวียงจันทน์เฮา เจริญกว่าแถวสวรรค์หลายอยู่บ่
บ่ได้ไปเที่ยว บ่ได้ไปเที่ยว
อ๋อบ่ได้ไปเที่ยวกับเฮาขี่รถไปก็เห็นแล้วว่าสองข้างทางเนาะ
เห็นอยู่ขี่รถนะ กลางเมืองไง
อยู่แถวจะเป็นเฮ็ดงาน
จาก
แต่ข้าวเพิ่นเป็นสาวเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้พอแล้ว
10 กว่าปีที่แล้ว ได้อายุ17 18ไปเฮ็ดบัตรก็เฮ็ดไปเฮ็ดอยู่เวียงมาจ้ะนะ ไปงานมาสองเทื่อนะ ไปบัตรเทื่อนึง
เสือสามเห็ดเวียงเออไปเห็ดงะบัส
งานหยิบผาบ่ ไปก็สแคตนะวะ ยังบ่เห็นที่ใดเฮานะพี่น้องเอ้ย เป็นทางนี้กับเนื้อสุดกับฮอดบ้านลงลัดนั่นแหละ บ้านบาลาเพิ่น ทางนี้ก็ลงใต้สุดก็แม่น บ่ได้ค่อยไปอันนั้นแหละ บ่ได้ค่อยไปงานแจกพี่แล้วเนี่ยแจกลุง
บ่มีเมืองตัวเองซะ
คือมึงเฮียง ยังไปเมืองนครอยู่เนาะลงนี่เนาะ ไกลสุดเลยเนี่ย บ้านอันนั้นบ้านอะไรคือที่เมืองเจ้าของนั่นแหละ บ้าน อิหยัง น้องคอน บทเฮ็ดออกหลายๆเนาะ ฮอดหันแล้วไกลสุด
มันความชลบุรีบ่
น้องคอน บ่ ขบวนเมืองสองคอนกับเมืองท่าบางตอง ห้องคอติดกัน เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าขึ้นทางเหนือ ทางเหนือสุดก็ฮอดแต่เมืองพะลาน สายทางนั้น แซ่บพี่น้องเอ้ย เถิกฮ้องแล้ว
อยากเร็ว
อยากเอาหากินหญ้าแล้ว วานนี่ผู้เจ้าอยู่กินเฟืองหมดมื้อแล้ว กับหญ้าเนาะ แม่นแล้ว ตัดหญ้ามาไว้ให้ ซุปเห็ดขาวพี่น้องเอ้ย พอแต่ปีนี้เฮาก็สิได้กินนี่แหละ หลายปีได้บ่ได้กินนี่นะ ซุปเห็ดขาวนะ เห็ดขาวกับเห็ดบดก็สิต่างกันพี่น้องเนาะ เห็ดบดมันสิออกสีดอกสีแบบแดงๆ มุมๆ เห็ดขาวมันจะขาวเลย แต่ว่ารสชาติก็ใกล้เคียงกัน แห่งสดแห่งนัว อันนี้ ตอนแลงจะให้เมือเอาว่าซั่นลูกสาวก็ได้ หนาววานกับฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย หนาว ข้าแต่บ่ไกลไปเลยเนาะ ตากฝน
คันแม่นเฮาจึ้งอยู่หม่องเก่ามันก็สิเฮิงเติบ
สิเฮิงเติบอยู่ เผื่อฝนสิออกแต่เนาะ มาตกแต่แถวอัน บ้านหยังก็
พิน
พินเหนือพินใต้ แล้วก็บ้านศรีบุญเฮือง วิทย์หันออกมาบ้านหยังบัด นาจานเนาะ บ่แห้งแล้วบ้านนาจาน แห้งเติบอยู่ แห้งเติบอยู่นะ เนาะ วิทย์นาจานมาหนองเป็ดพี้ จังค่อย ฝนจังบางลง มาฮอดหลัก 35 ทางฮอดบ่เปียก รถผู้ใด รถเที่ยว แซ่บอยู่ข่อยนะต้ม ปิ้งแล้วมันอย่าแห้งปลาทู ต้มสดน้ำแค่นี้ โอ้ แซ่บอยู่ปะ
แซ่บ
บ่คันบ่แซ่บได้เฮ็ดกินเองนะพี่น้องเอ้ย ใครว่าบ่แซ่บได้เฮ็ดกินเอง <laughs> แน่แซ่บพะยาละ
อิ่มแล้ว
โอ้แมงวัน หลายครับ ลำลายพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณในไลฟ์พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตามให้กำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี